ในที่สุด ในที่สุดผมก็ได้ต้น Bone Blossom ไม่เชื่อดูนี่ Bone Blossom และ Bone Blossom โอเค ดีที่เราล้มมันไว้ ซึ่งผมก็ใช้ bug สปริงเกอร์ ซึ่ง เออมันก็ไม่อยู่แล้วนะไอ basic กับ advance อะเพราะดูผมใช้จนมันเหลือเท่านี้ จาก advance ที่มีสามกลายเป็นแค่นี้ส่วน X ส่วน basic ที่สามสิบกลายนี้จาก master ที่เป็นสี่กลายเป็นสองส่วน godly เหรอ ไม่มี ซึ่งดูสิกดจะได้มาโคตรยากเลย แต่ผมรู้สึกว่าไอ้ลูกนี้มันใหญ่กว่ามันเล็กกว่าลูกอันนี้นะ อาจจะคิดไปเองก็ได้ ดูสิ ทุกคน ถ้าผมเปิดเอฟเฟกต์มันจะอลังการขนาดไหน master <gasps> ก็นั่นแหละ เอฟเฟกต์แบบ กราฟิกแบบเออดูสิ Bone Blossom เอ้ย เราสามารถดูได้แล้วหรอว่า เออ ว่ามันลูกมันโตยังอ่ะ เดี๋ยวดูลูกนี้ดิ โอ้โห อันนั้นลูกเล็กสุดเลย เพราะมันไม่ค่อยโดเนี่ย ส่วนอันนี้ ยี่สิบหกเอง อันนี้พี่ใหญ่เขาห้าสองเอ้ย โอเค เอ้ย เอฟเฟกต์มันอลังการเกิน ถอยไปดีกว่า เข้าหน้าบ้านดีกว่า โอ้ยหันมาทางนี้แหลกทุกทีเลย ทางนั้นก็ได้ ซึ่งผมได้ Bone Blossom แล้วนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยขัดจังหวะอีกแล้ว โอ้ my god มะม่วงมาขาย โอ้โห ข้าวโพดมาขาย โอ้โห โคตรคิดถึงเลยว่ะ ผมได้ Bone Blossom แล้วนะ แต่ที่ ที่มันเป็นแค่นี้ว่าผมทำใหม่จาก แปดพัน ล้านกลายเป็น เจ็ดร้อย ล้านเลยเนี่ย อี ถ้าผมเห็นภารกิจที่ปลูกแครอทหนึ่งร้อยอันผมไม่ทำนะ เพราะว่าร้อยอันขี้เกียจทำเว้ย ใครแม่งจะไปทำวะ โคตรนานเลย ซึ่งอ่ะผม ผมก็ โอ้ย อันนี้มันอ้าว ลืมรับ <laughs> ลืมรับเฉยเลยอะไอ้นี่ มันคือ เอ่อ เอ่อ ใช่กระต่ายกินเลยนี่ normal seed pack โอ้ cactus เหรอก็ดีอยู่ pumpkin อืมก็ดีอยู่ โอ้ cactus สองอัน โอ้ my god ผมจะเก็บไว้ละกันนะ แมวปลูกเลย ไม่งั้นมันจะเป็นแบบ แบบ แบบอะไรน่ะ เห็นไหมน่ะ มันอยู่ตรงนั้นเลย ซึ่ง โอ้โห อันนี้ติดอืมโคตรเยอะเลย ซึ่งมันก็มี bug ที่เอาผลไปขายที่ติด Celestial มันคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเอาไปขายแล้วเนี่ย จริงๆ มันควรจะได้หนึ่งล้านแล้วนะ แต่มันเป็น bug อะแล้วดูนี่ sugar apple ลูกคนใหญ่ราคาสิบสองล้าน เอ๊ะแค่ติด amber ผสมทรายเองนะก็สิบปาไปสิบสองล้าน แล้วทุกคนดูนี่นะ ผมกดล็อกไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่เชื่อดู ผมกดล็อกแล้วแล้วที่มันไม่ขึ้นก็คือมัน bug ไม่เชื่อผมจะพาไปดู ดูนี่สิ โอ้ยโอ้ยเนี่ยไหมที่เป็นลูกสอง ซึ่งมันติดโก แต่ถ้าเป็น rainbow จะดีมาก เพราะ rainbow มันคูณเยอะกว่าโก อ้าวตัด เออแล้วก็ Celestial สา เอ่อมันชื่ออะไรนะวินสตักวินสตัก ช็อก แล้วก็ช็อกโกแลตออ amber แล้วก็ แล้วก็ ฟีสฟีสอ้าว มันยังไม่โดนสถานะ freeze เลย freeze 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 ซึ่งถ้าเป็น ถ้าเป็น เอิมถ้าเป็นเอกามันชื่ออะไรนะ เอกา amber แอกา amber มันจะราคาคูณหนึ่งห้าสิบแล้วดูสิ ถ้าไม่ใช่แอกา amber มันปาไปสามร้อยล้านเลย What the hell กันเลยทีเดียว แล้วคุณคิดดูสิ ถ้าเป็นเออเออก็ใหญ่นะหกสิบแปดแล้วเหรอ ถ้าเป็น bone blossom แล้วก็ติดทุกสถานะอันตอนเมื่อกี้ ดูสิ มันจะราคาเท่าไหร่ โอ้โห เฮ้ย เลยเราทำไมไม่ติดอันเนี้ย ดู โอ้ย จะว้าไปทำไมล่ะ เนี่ยไม่ไม่ติดอันเนี้ย โอ้ย เออ เฮ้ย ดูดีๆสิ มันดูลำบากโอ้ยเนาะ โอ้ มันไม่อยู่แล้ว เฮ้ โอ้โห ผมรู้สึกว่าไอ้สองอันนี้มัน มัน มันใหญ่กว่า อะฮือ ผมจะดูราคามันนะ ราคาอันนี้สองล้านหนึ่งล้าน เฮ้ย ไอ้นี่น้องเล็กสุดมันปาไปหนึ่งล้านแล้วเหรอ ดู เอาเว้ยอย่าทำงี้ เฮ้ย อ๋อ ลืมไปมันไม่ได้เช็คกันนั้นดีว่า ดู tense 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 อะไรกันไม่รู้ สวัสดีนะน้องสาว แล้วผมก็ได้ เออเป็ดยาง ผมรู้แล้วนะเวลาเขายกขึ้นมันยกไงแค่กดลูกสองนี้ก็จบ แล้วพอทำมาตั้งนานเพิ่ง ดูไอ้บ้าเอ้ย อืมผมจะเอาเป็ดยางไว้ตรงนี้ อาเจ็บแล้วขึ้นตรงนั้นเหมือนเป็นห่วงยางชูชีพอะ เคยเห็นไหมที่ตรงนั้นอะ แล้วก็หันหน้าไปทางนั้น เอองั้นแหละ สวัสดีครับผมห่วงยางชูชีพหวังว่าจะไม่ไม่มีไม้ไผ่นะ อ้าวเฮ้ยไม้ไผ่ โอ้โหอันนี้สี่อันเลยแหละ ชีวิตนี้ไอดีนี้ฉันเจอแต่ไม้ไผ่ ไม้ไผ่เยอะแถววะ เฮ้ยไม้ไผ่มันเยอะเกินไปแล้วนะเว้ย โอ้โห advance ซื้อเลย อ่าเอาเป็นสิบเลเวลไม่ได้หรอครับ ไม่ได้ ฉันเอาแค่หนึ่งเลเวลนี่แหละ โคตรขี้งกเลยอะ <laughs> กระชิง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  ดูสิมันจะช่วยหรือเปล่าในการเติบโตอ่ะ อืมอันนี้ กันมาเถอะโอ้ยเฮ้ยถึงเวลาถึงเวลาของไอ้เจ้าเอ่อ Burning Bud แล้ว อ้าวเว้ยโอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอ้ไม่โดนเลยครับ เออไปตรงนั้นต่อเออเกลือโคตรเลย เฮ้ยปิดอันนี้ก่อนดิ อ่ะก็ปิดแล้วนี่หว่าโอ้โหเต็มเต็มจ้ะ เต็มเต็มเลยครับทุกคน อ้าวเฮ้ยเราทำไมไม่ติดอ่ะ เฮ้ย ทำไมไม่ติด ทำไม ทำไมอ่ะไม่ติดอ่ะ อ๋อไม่ต้องโดนลำต้นเหรอโดนตรงนี้ บ้าเอ้ยดูดิมันจะติดไหม คุณพระอาทิตย์ครับคุณช่วยส่องมาตรงนี้นะครับไม่ตรงลำต้นมันนะครับส่องตรงนี้เลยครับเต็มเต็มเลยได้ไหมไอ้ให้ผมสดชื่นสักทีได้ไหมครับ มันทำอะไรของ ทุกคนคุณดวงอาทิตย์โอ้โหแยงไปเตวตรงนั้น ทำไมไม่แยงตรงนี้มากอ่ะคุณดวงอาทิตย์ แยงแต่ตรงนั้นทำไม โอ้ย อ้าวเอ้ยโดนไหมอ่ะ ไม่โดน ไอ โอ้โหโดนเต็มเต็มเลยตรง เอ้ย ทำไมไม่โดนตรงนี้ไม่โดนตรงนั้น <sighs> ขอให้โดนตรงนี้เลยเน้นๆได้ไหม มึงจะทำอะไรไงมึงอย่าทำงั้น ต้องใช้คำหยาบเพราะว่า ห่วงนะก็เลยต้องใช้ อืม เข้ามาได้เออเข้าไปได้ดิโอ้ย แกคิดจะทำอะไร ถ้าแกคิดขโมยผลฉันฉันเอาพวกฟาดหน้าแกแล้วแกอยู่ไหน อืมชอบดีชอบดี คุณดวงอาทิตย์มันยังไม่ติดก็บอกว่าไม่ใช่ลำต้นหมายถึงนะ รู้งี้ผมน่าจะเอาวางไว้ไว้ตรงองุ่นตรงนั้นนะเห็นไหมน่ะตรงนั้นน่ะ ไกลอย่างไม่ใช่ว่าตรงนั้นโอ้ยเนาะ ขอย้ายได้ไหม มันย้ายได้ป่าวะ คุณดวงอาทิตย์คุณแม่ง เร็วๆครับน่ะมันหมดสภาพอากาศเลยอี นึกว่าไม่มาขายถ้าไม่มาขายเอาพวกปาดหน้าเลย มันย้ายได้ไหม ได้ไหม Fuck you fucking sound อืม ผมว่าตรงนี้ burning bud มันโดนนั้นนั่นคือแปลว่าเฮ้ยมาดิดิ มาอยู่กับเบอร์เออเออมันชื่อเออโบโอ้ยคนใหญ่เกิน เออตรงนี้แหละ ฮ่าฮ่า ถ้าเป็นตะโกนผลไม้หายากยากเกินไปผมก็จะเอาไว้ตรงนี้ อืม ฮะ อืมกากมันเดินเลยลุง ถ้าเป็นตระกูลที่ชูถ้าไม่ใช่ sugar apple ไอ้สองอันนี้มาขายผมก็จะเอาไว้ตรงนั้นอ่ะ ไอ้ตรง burning bud ที่ไว้มาอยู่อ่ะ แต่ถ้าเป็นผลไม้ที่ผมรักอย่างมะม่วงเห็ด อ่ะเห็ดอันนี้ แล้วก็เออโคโค่ คือตระกูล ดี วาย ของผมไว้นั่นแน่นอนแต่ที่ผมรักที่สุดในตระกูล ก็คือเห็ดแล้วมันไม่มาขายไอ้บ้า เออก็ใหญ่นะส่วนอันนี้เหรอโคตรใหญ่ ไหนดูสิเฮ้ยก็เล็กอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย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  ในตระกูล prismatic ผมรักเออ ไอถั่วแล้วก็ sugar apple แล้วก็ burning bud ส่วน Ember Lily หมดสิทธิ์รัก ทุกคนดู ดู มันดวงอาทิตย์เกลียดผม ดู แม่ง ลุงครับอันนี้เท่าไหร่ครับ มานี่ ฉันจะบอกเลยนะ ทำไมอันนี้มันใหญ่จังวะ ทุกคนครับผมจะบอกอะไร แค่ Master Sprinkler อันเดียว ดูความโหดมัน มันเกือบครึ่งส่วนแล้วน่ะ เห็นไหมน่ะ เนี่ย เกือบครึ่งส่วนของส่วนหนึ่งอะแต่ว่าเป็น เออโคตรใหญ่เลยครับพี่ กาดเลย เฮ้ยเอาไปผมอยู่คน แล้วนี่คือภูเขาไฟที่ผมไม่อยากให้มันปะทุ เพราะมัน เดอ สถานะ สถานะเอ่อเอ่อ ซันชอยไม่มา โดซันชอย บอมา ใส่ sugar apple ลูกนี้กับ Burning Bud มันไปใส่ลูกนู้น ลูกกากา เพื่ออะไร ลบเก็บดี ราคามันตรงกันหรือเปล่าลุง ผมไม่รอหรอก ไหนบอกสิบหกล้านไง เฮ้ยก็ออกดีว่าโอ้ได้ทุนคืนมาหลายเท่าเลยโว้ อันนี้โตเต็มที่ยังอะ ไม่น่าโตเต็มที่เพราะโตเต็มที่น่าจะเป็นเงี้ย ว่าแล้วไม่น่าโตเต็มที่ อามอาฮืออาฮือ ผมจะคัดลอกที่มันใหญ่ที่สุดผมว่าอันนี้เล็กสุดนะ เอ้ยผมว่าอันตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่เนี่ยอันเนี้ย เล็กสุดอันนี้กลางๆส่วนนี้ใหญ่สุด อืมใช่ไหม เอาสามอันเลยได้ไหม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวอย่าพึ่ง เรามาดู Burning Bud กันดีกว่า ผมชอบดอกมันนะแต่ไม่ชอบต้นมันต้นมัน ให้มาสูงนี้แหละแต่เปลี่ยนโมเดลใหม่ได้ไหม แล้วเปลี่ยนชื่อจาก Burning Bud กลายเป็น Burning Blossom ได้ไหมจะได้แลๆ จากระดับ Prismatic กลายเป็น เอ่อ ทาราไดทาราไดเหมือน Bone Blossom หรือ ดี วาย เหมือน Candy หรือไม่ก็ Prismatic ก็ได้ ได้ไหม หรือทำอะไรก็ไม่ได้แต่เปลี่ยนโมเดลได้ไหมฉันไม่ชอบเลย ให้เป็นสีอย่างนี้แหละสีโมเดลต้นมันอะแต่ให้เป็นแบบ แบบต้นแอปเปิลยักษ์ได้ไหมแบบตรงๆอะที่มีใบด้วย เหมือนเหมือนไอเนี้ยเหมือน flower ฟาแฟ โอ้โห ขัดจังหวัดตลอดสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน